กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายเจษดาเปจับโปะหรือน้องพีช นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งห้องคุณครูแนนช้างน้อย ช่วงนี้ไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาดหนักมากจนไม่สามารถเปิดเรียนตามปกติได้ คุณครูเลยให้แบบฝึกหัดมาทำที่บ้าน เลยอดสนุกสนานกับเพื่อนๆเลยแย่จัง จังหวัดนครราชสีมาจัดอยู่ในพื้นที่สีแดงต้องระมัดระวังตัวให้มากการอย่าตกนะครับอีกไม่นานโรคนี้ก็จะหายไปแล้วเราก็จะได้กลับมาเรียนอย่างสนุกสนานอีกครั้งหนึ่ง อดใจรออีกสักนิดนะครับตอนนี้น้องพีชกำลังกลับไปตามหาอาวุธในตำนานผ่านประตูกาลเวลาของโดเรมอน ถ้าน้องพีช ได้อาวุธมาเมื่อใดน้องพีชจะใช้มันต่อสู้กับไวรัสร้าย คืนความสุขให้ประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา เราจะทำอย่างซื่อตรง ขอแค่เธอจงไว้ใจและศรัทธา
สำหรับวันนี้น้องพีชขออนุญาตออกไปติดตามหาอาวุธในตำนานก่อนนะฮะ
Wow.